ที่แปลงนี้ 1 ไร่ ถ้ายายเฮ็ดนา ยายลงทุนจักบาท แล้วขายข้าวด้วยประสบการณ์ของยายได้จักบาท แล้วพอยายมาปลูกชมพู่ 1 ไร่ได้ 80 ต้นเนี่ย ยายลงทุนจักบาท
สมมุติว่าเฮาเฮ็ดนาไร่หนึ่งแม่นบ่
จ้า
เฮาไถไร่หนึ่ง มันไร่ละ 800
ค่ะ
คันไร่ละ 800 นี่เฮาก็ซื้อข้าวปลูก ไร่นั้นเฮาซื้อข้าวปลูกสองแพ็ค แพ็คละ 700 จั่งซี้ หรือแพ็คละ 500 จั่งซี้
ก็ตีว่าเป็น
เออ บาดนี้
3,000 เนาะค่ะ
แม่น บาดนี้ก็ค่าปุ๋ยเฮาไป ค่าปุ๋ยเฮาไปละ คันอย่างน้อยเฮาใส่ก็สิสามสอบ จั่งสิเป็นข้าว บาดนี้เฮามาขาย ไร่นั่นก็สิได้อยู่ โอ้ คันมันได้เก่งอีหลีก็สิเข้า 20,000 หรือสิพอๆ ไปนี่ล่ะ มันก็ อันนี้มันได้ดีกว่าข้าว
จ้า
มันได้ดีกว่าข้าวอยู่อันนี้
แต่ว่าอันนี้มันน่าสิลงทุนหลายกว่าข้าวบ่คะยาย
ก็ลงหลายกว่าข้าวอยู่ เฮาลงเทื่อเดียว
จ้า
ข้าวนี่เฮาสิลงซุปี
จ้า
อันนี้เฮาก็บ่ลงทุนหลาย เฮาก็ลงทุนเทื่อเดียวหนึ่งคือเฮาแล้วเลย
ลงทุนตอนแรกเลย
ลงทุนตอนแรกนี่มันสิอยู่หว่าง 2-3 หมื่นนี่ล่ะ
จ้า
เทิงขุดฮ่อง เทิงอันเฮาซื้อผลไม้มาปลูกนี่มันก็สิอยู่
อ๋อ ถ้าผู้ใดเพิ่นบ่ขุดคลองน้ำแบบนี้ก็บ่ต้องลงทุนหลายส่ำยายเด้เนาะ
แม่น แต่ว่าบ่ลงทุนหลายมันก็บ่เป็นประโยชน์ได้แล้วล่ะ มันบ่ได้
อ๋อ
เฮารดน้ำบ่ได้ก็คือบ่ได้
จ้า
บัดนี้เฮาไปเจาะบาดาลคันถืกน้ำเค็มก็บ่ได้ เฮานี่คือบ่ได้ใช้ดอก เลาะนี่สูบ เลาะนี่เฮาเจาะบ่ได้เพราะว่าน้ำเค็ม
จ้า
เจาะลงไปน้ำเค็ม มีแค่น้ำ ใช้แต่น้ำคลองกับน้ำมันสิจั่งได้
อ๋อ น้ำ ยายก็เลยคิดว่าการที่ขุดคลองแบบนี้แล้วยายกักน้ำไว้
เออ นี่มันของเฮาอยู่ใกล้หนองอีกเด้นาง
อ๋อ
ใกล้หนอง พอเฮาเบิด เฮาใช้เบิดแล้ว เฮาก็สูบหนองนี่มาใส่
จั่งใดก็ดีกว่าเจาะบาดาล
แม่น
อ๋อ
จะได้ก็ดีกว่าเจาะบาดาล เฮาสิบ่ได้เสียหลายท่อบาดาลบาดาลเฮาสิใช้สายหดสายนั่นคือเก่านั่นล่ะ
จ้า แสดงว่าฟังจากยายเว้าเนี่ย ลงทุนปลูกชมพู่อะ เก็บขาย 2 ปี ตีว่า 2 ปีเนาะค่ะ ยายได้เก็บขาย มันก็สามารถคืนทุนได้เลยเด้อค่ะ
แม่น คืนได้แล้ว คืนแต่ปีแรกพุ้นล่ะ
อ๋อ
ทุนมันนั่น ทุนเฮาเฮ็ดไปนั่น
แล้วเฮาก็บ่ได้ลงทุนอีกเลย ยกเว้นปุ๋ยเนาะค่ะ
เออ มันเป็นปุ๋ย
มันบ่ได้ปลูกใหม่ทุกปีคือข้าวเนาะค่ะยาย
บ่ บ่ได้ปลูกใหม่คือข้าว
แสดงว่ามันก็เป็นตา มันก็เหมาะที่สิแบ่งนาส่วนหนึ่ง เพราะนาต้องเฮ็ดเพื่อกินข้าวอยู่แล้วเนาะค่ะยาย ซื้อมันแพงเนาะ
บ่ได้ลบหลู่ เฮ็ดนาก็ดีแนวหนึ่งอยู่ แต่ว่าเฮาว่ามันบ่ได้ท่อหมากไม้ดอก
ปลูกมา 4 ปี สิเข้า 5 ปีแล้วเนี่ย ยายคิดว่าการปลูกชมพู่มันดีจั่งใดจ้า
เอา มันก็ดีแนวหนึ่งอยู่ มันก็พอได้ใช้ในครัวเรือนของเฮา มันก็ยากอยู่ปีแรก ปีที่สองมาก็เจ็บไปแน่ เข้าปีที่สามมันก็เห็นกำไรมันไปแล้วล่ะ เว้าพื้นเฮาก่นนำสานำหม่องเฮาสิปลูกแล้วนี่ เฮาคิดว่าเฮาลงทุนมันมาได้เท่าใดนั่น
จ้า
มันเอาคืนทุนแล้วล่ะ
ปลูกทีเดียวแล้วเลยเนาะค่ะยาย
ปลูกเทื่อเดียวก็แล้วเลย เฮาบ่ได้ปลูกมันอีกดอก แต่ว่ามันสิตายไปหน้าพุ้น บ่แม่นบ่
คันน้ำบ่ท่วม
เฮาก็มองบ่เห็น เออ คันน้ำบ่ท่วมบ่เป็นหยัง มันก็พอได้ใช้ได้กินอยู่ ก็บ่ลบหลู่มันดอกล่ะ แต่ว่ามันได้ปลูกเทื่อเดียวมันก็แล้ว
จ้า จั่งใดก็ดี
มันก็คือเฮาเฮ็ดนาเฮ็ดดีอยู่
ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมสำหรับครอบครัวเนาะค่ะยาย
แม่น สำหรับในครอบครัวเฮาก็ดีแนวหนึ่งอยู่เด้ แต่ว่าก็ว่าเดือนหนึ่งมันได้ขาย แต่ว่ามันก็ มันก็ได้ขายเต็มเดือนอยู่เดะ อันนี้ คันเฮาเฮ็ดนา เฮาก็ไปมื้อหนึ่งสองมื้อ เฮามันก็เบิดซะ
จ้า
อันนี้เฮาก็เฮ็ดไป มันก็พอได้ใช้ได้สอยไปนำมันนั่นล่ะ แต่ว่าคันเบิดหน้านี้แล้ว อยู่เดี๋ยวนี้ เฮาสิไปเอาอีกรอบหนึ่งเมษาก็ได้เด้นี่
เอ้าเหรอ
มันเป็นสองรอบอยู่ แต่ว่าเฮาสิเอาบ่เอาเท่านั้นล่ะ
จ้า
คันเฮาว่า โอ๊ย มันเมื่อยบ่เอาดอก เฮาก็แล้วไป แต่ว่าปีกายแม่เอาอยู่ <laughs> ว้าย ปีกายแม่เอา
มันคือสิหวานคักแท้ เพราะว่าเมษา
เออ มันหน้าร้อน แต่ว่าย้านแต่ฝน ย้านแต่ลูกเห็บมา อ๋อ แม่เอาสองสามต้นนี่มาปีกายนี่ ป๊าด แต่ต้นหน่วยบักชมพู่มันจั่งซี้ ขาจั่งซี้ เขตเลดขาดลาดอยู่ แม่บ่เอาหลายจั่งซี้
จ้า
แม่เอาบางๆ ว้าย ขายดีคือหยัง
แสดงว่าคันอยากได้หน่วยใหญ่ต้องเอาไว้หน่อย
อันนี้หน่วยใหญ่ก็เอาไว้หน่อย
อ๋อ มันก็บ่แย่งอาหารกันเนาะค่ะ
เออ มันบ่แย่งอาหารกัน มันก็สินี่ มันก็สิดีไปอย่างหนึ่ง ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าก็พอได้ใช้ได้กิน